สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ปลูกผักหวานนะคะ ตามที่เพื่อนๆได้ชมมาแล้วนะคะ เรามีผักหวานอยู่ในบ้าน แล้วก็ มีลูกมันนะคะ เก็บลูกมาทีนี้ เราปีก่อนนู้นทำการเพาะให้เพื่อนๆชมแล้วนะคะ ปีนี้ไม่ได้ให้เพื่อนชมนะคะ แต่วันนี้จะมา เอ่อปลูกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพราะว่าปีนี้เราไม่มีเวลาที่จะ ทำให้เพื่อนๆชมนะคะ แล้วก็เพาะใส่ถุงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็งอกนะคะ ต้นของเรามีทางฝั่งทางโน้นนะคะ ของ กำแพงนะคะ วันนี้มา ปลูกฝั่งทั้งที่มีต้นมะม่วงนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเราเก็บมะม่วงนะคะ แล้วก็ ตัดกิ่งมะม่วงออกนะคะ เพราะว่าเป็นการตัดแต่งต้นไม้อย่างหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ที่ก้นหลุมของเขานะคะ เราก็จะใส่ มูลสัตว์นะคะ ขี้วัวนะคะ ลงไป ผสมให้เข้ากันนะคะ มาค่ะ มาช่วยกันปลูกเลย เดี๋ยวแล้วค่ะหนึ่งต้น เดี๋ยวเราก็จะเอาใบไม้มาเสียบเลย เป็นร่มบังให้เขาเลยนะคะ หลุมที่สองนะคะ เราขี้วัวใส่ไว้แล้วค่ะเพื่อนๆมาผสมกันให้มันเข้ากัน ตอนแกะออกจากถุงต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากลัวรากเขาจะกระทบกระเทือนนะคะ เสร็จหลุมที่สองแล้ว หลุมที่สี่ เพื่อนๆจ๋า เราก็ปลูกผักหวานสี่หลุมเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ข้างๆนี้ก็จะมี เอ่อมะละกอนะคะ เราก็ปลูกมะละกอไปข้างๆนี้ นะคะ ใครชอบคลิปปลูกผักหวานนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ